บอกกูไม่กลัวพวก
เพราะมันไม่ได้เปิดโป๊ก
กูไม่กลัวพวกมึง
เอากล้องมาเล่นเลย
กูไม่กลัวพวกมึงหรอก
นี่โทรศัพท์ดิโทรศัพท์ดิ
โอ้ยเริ่มแหลก
ใครเอาใครมีโทรกูบ้าง
เอาโป๊กก็เก็บไว้ตัวดิบอกไว้หลัง
โอ้ยนี่ขนาดแหลกนะเนี่ย
Double kill.
เฮ้ยเดี๋ยวขวา
ทำไมยังไม่กดทำไมยังไม่โดน เรียกมาหมด
วาร์ปได้ด้วย
แล้วหมดก็ใช้โป๊กมาไล่ยิงเลย
เฮ้ยมีเบิร์ดด้วยว่ะโป่งจะเต็ม
เปิดโป๊กทำไมวะกูอยากรู้แค่นั้น
มีแต่สโนว์ มาโคจะถือกำเนิดแล้วครับ
โอ้อัดไปด้วยเล่นไปด้วยนี่มันลำบากจริงนะ บอกตรง
ใช่ปะ นี่มา
ไกลๆก็ตายไอ้ดันนี่ดันอยู่กลางกลางกลาง
ยิงไม่โดน
เอ้าตัดตัด ตัดกลาง
Double kill.
อ่าโทษ
Triple kill.
เดี๋ยวเติมลูกเติมสี
ไอ้วิลลี่สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเดอะแลนเดอร์นะฮะเดี๋ยวว่าไป
ครับ
Headshot.
ก็ว่าไป
เฮ้ยมีพวกบอกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่บอกแล้ว อยู่ล่างอยู่ล่าง
เอาแคนดี้ไปเอาแคนดี้ไปด้วย
โอ้ยโฟก
ดันหน่อยดันหน่อยอยู่อยู่แต่ข้างล่างอยู่ในแถวข้างล่าง
ล้างระเบิดรอความตาย
เอาที่หนึ่งฝั่งมันกับเอาเอาที่สุดท้ายฝั่งมันกับเอาที่สุดท้ายฝั่งเราไปอยู่ด้วยกัน
เอาพวกใครที่ตายวะ ไม่ตาย
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่เอาเดี๋ยวแคนดี้มา ล่าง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 หมดล่างหมด มึงมีเอาเอ้ยจักดันดิ
โอ้สองดอกเลยอะไรวะ
กลางกลาง
ครับ
Helmet protection.
มาจังเลย
เอ้ยล่างล่างล่างขวา
Headshot.
อ้าวตายอ่ะ
โดนอีโมเข้าไปเลย
ไอ้เนี่ย
บน
Triple kill.
ปาระเบิดยัดบ้านดิ
สมองยัด
ไม่เรียกอันนี้ว่าอีโมเลย
อีโม
อีโมโต
โอ้ยพกบอม
เออว่ะ
พกบอมว่ะ
จัด
ได้
อ้าวพกบอมได้
ได้จัดเลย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 นี่คือคำสั่งของวอลแคนนะฮะจัดเลยฮะเขาเริ่มก่อนเราก็ตามนะฮะ ระเบิดจัดเต็มดิโม
ประสบการณ์แล้วดีว่า แต่ครั้งแรกผม
Protection.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพวกบอม
ซ้ายหลังซ้ายเหรอ
มันไปเขี่ยงไกลๆเลยปืนเนี่ย
เฮ้ยล่างล่างล่างมีตัวล่างมีตัวล่างล่างล่างลงไปทางฐานเออตาทางนั้นแหละ
อุตส่าห์คาดหวังกับปืนไปตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ้โห
อ้าว
Chain stopper.
อ้าวพกบอมเสร็จ เอ้า
Helmet protection. Stopper.
อะไรนักหนา นั่นแหละ
เฮ้ยพี่กรณ์เราไปอยู่ด้านบนเอ้ยเป็นบอก
เออเอาพี่เอา
เออ
ตัดอยู่ล่างเลยตัดโอ้โหไม่ไกลเหรอ
นั่นแหละอย่าให้มันเข้ามาเลย เดี๋ยวขึ้นไปละ
เอาล่วง
พี่กรณ์ไปซ้ายเลยเดี๋ยวไปอยู่ฝั่ง
อ้าวฆ่าตัวตาย เวลาอัด นี่โอ้ย เดี๋ยวแหลกเดี๋ยวไม่แหลก
โอ้ย ระเบิดกูแม่งติดหัวสัตว์เลย
ล่างล่างล่างสองอ่ะล่างสองไกลไกลโดดลงไป
โน่นกำลังขึ้นฐานเรา
ลงละกำลังขึ้น อยู่ซ้ายซ้ายบ้านมัน บนฐานมัน
ขึ้นฐานเราเลย
มันป่าเราหนีเหี้ย โอ้ยตายเลยเราพกบอมลั่นไปหมด
Double kill. Headshot.
ตัดขอปืนดิ
โอ้ไรวะไม่ใจเลยอ่ะของมันนะ
มันยิงอ่ะ
Helmet protection.
ขอบใจเฮ้ยโอ้โหพกบอมอ๋อเรายิง โอ้ยจักก็เกินไปไม่มีมีไม่มีทำไมก็
โอ้โห
<laughs> เกินขอบเขตไปแล้ว
จากอยากให้เขาบินก็บอกเลย อ๋อจากจะให้มนุษย์บินได้
ไอ้ นี่ไอ้
Helmet protection.
ก้อนซ้ายหลัง
บนเจ็บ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  เอ้ยกายซ้ายกายของตัว ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไม่ขึ้นบนละไม่ขึ้นบนละไม่ขึ้นบนละ
อย่างผมคุมด้านล่างไง
เฮ้ยเหรอ
คุมด้านไอ้จักอยู่ขวาเลย โลขวา
Double kill.
เลยขวาเคลียร์ เดี๋ยวกายดูตรงนี้ให้ดีกว่ากายดูขวา
บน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 อยู่บน
ดูก่อนพี่ตัวเนี้ย
ขวา ไปซ้ายซ้าย
Kill.
ซ้ายสามมันขวามาขวามา ขวาสอง
แหลกอะแหลกมากด้วย
ขวามา โดดละ
3-1 นี่
โดดขวาโดดขวา
3-1นี่ยังชิวๆเลย3-1นี่ยังชิวๆ 6 นาทีแล้วเดี๋ยว
จักคำอะไรวะ เอามาผิด
เล่น PB เล่น PB เล่น PB
มันไปถาม
โอ้ยอัดคลิปยิงเลยเนาะ
เยอะ
การไม่ตัวการ
ล้าง
ทำดี
โดนละเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ยิงโมกูเดี๋ยว
เดี๋ยวแหลกไม่แหลก เอาไงวะ
ทำไมดับเบิลเขายิงโป๊กเก่งอย่างวะ โคตรแม่นเลยโคตร
แคนคนเก่า
โอ้บินต่อหน้า เฮ้ยขวา
ขวาบนขวาบน ขวาบนแกไปดูซ้ายมั่งปาพี่กรณ์ไปดูซ้าย
โอ้ยมันแหลกว่ะ3-1นี่ยังกับคิว
ขวามาขวามา โอ้ยยิงไม่ออก
โอ้ยผมบอม
เฮ้ยล่างล่างล่างกายโดดมาซ้ายโดดมาซ้าย ง้างมาเลย
Headshot.
บนบ้านบนบ้าน
เย้เราละตัวนึงเย่
โอ้โดนมาฆ่าตัว
Triple kill.
เหลี่ยม
Chain killer.
ทำดีกายบอกตำแหน่งด้วยดิ ให้ลมเข้าแน่นอน นัดเราบินไป
Chain killer.
ลาดช็อต
Chain killer. Chain killer.
โอ้ยนาดาเดินลงบอม
เฮ้ยเฮ้ยบนบน โอ้
Chain killer.
กลางกลางกลางลงไปล่างแล้ว
Chain killer.
ยิงตั้งนานไม่ตายสักตัวดาวเต็ม
Chain killer.
ดาวเต็มหน้าจอเฮ้ยตัด support ดิกระสุนหมด จักก็ได้จัก จักเอ้ยจักจักปืนปืนปืน เร็วหลังเข้า
หลังหลัง
อุ้ย กายดันดันเลยก็ได้
Chain Killer.
โอ้กระสุนนี่กระสุนหมดไวไวเหลือห้า
โอ้ยหลังมา
ขอบใจน้องเหลือห้ายังไม่ตายอ่ะโอ้โหฆ่าไปเยอะนั่นเนี่ย โดนเฉียดๆก็ตายเฮ้ยตัด โอ้โห
ทำไมคนไม่ตายวะ
Chain Killer.
อะไรวะตาย
Blue team win.